สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับผมเอเทนนะฮะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปพิเศษที่ผมทำมาเพื่อพี่น้องทุกคนเลยนะครับเนื่องจากในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีพี่น้องก็มาถามผมนะครับว่า ชีวิตเขา ไม่ดีขึ้นเลยนะครับพูดง่ายคือเขาอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะแต่ทำไมไม่ดีขึ้นสักทีนะครับเขาเห็นผมว่าเฮ้ยผมเคยมีวิกฤตใช่ไหมวิกฤตทางบ้านมาแล้วก็อยู่ดีๆมาปุ๊บมาตั้งเป้าหมายแล้วก็ มาสามารถทำมาสามารถแบบว่าพลิกวิกฤตขึ้นมาได้เลยเขาตอนนี้ก็มีวิกฤตเหมือนกันนะครับคือชีวิตอยากจะมีชีวิตที่ดีอะแต่ว่าพยายามทำยังไงตั้งเป้าหมายก็แล้วทำอะไรก็แล้วแต่ชีวิตไม่ดีขึ้นเท่าที่ควรมันเป็นเพราะอะไรนะครับอ่านหนังสือมาก็เยอะนะครับไปเข้าอบรมอะไรมาก็เยอะแต่ไม่เคยแก้ไขปัญหาได้เลยผมบอกว่าถ้าวันนี้คุณไปอบรมเยอะคุณมีเทคนิคเยอะ แล้ววันนี้ชีวิตคุณยังไม่เปลี่ยน ปัญหามันไม่ใช่ภายนอกแล้ว ปัญหามันคือตัวคุณละมันคือข้างในคุณนะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ภายนอกหรือภายในนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำตอบให้คุณและมีทางแก้ไขให้คุณในเบื้องต้นนะครับ ใครเคยเข้าเพจผมมานะครับจะเห็นชาร์ตนี้นะครับในช่วงหนึ่งปีในช่วงต้นปีที่ผ่านมาผมได้โพสต์คลิปนี้นะครับน่าจะมืดนิดนึงนะนะครับเอ่อคลิปนี้นะครับก็คือ Tornado Cycle นะครับ มันมันเกิดมาจากคำถามที่คนชอบมาถามผมว่าทำไมคนที่ทำอะไรสำเร็จเขาก็มักจะทำอะไรสำเร็จอยู่นั่นแต่ไอคนที่ทำอะไรไม่สำเร็จแม่งก็ทำอะไรไม่สำเร็จอยู่แบบนั้นนะครับไอ้แล้วไอ้คนที่สำเร็จทุกๆคนนะครับไม่ว่าเอ่อคนที่คุณเคยเห็นคุณตันโออิชิหรือว่าคุณตันอิชิตันหรือว่าเถ้าแก่น้อยเนี่ยเวลาที่เขาจะทำไอเดียอะไรใหม่ๆใหม่ๆเนี่ยเขาก็ดูมั่นใจแล้วเขาก็แบบทำสำเร็จเสมอ แต่ไอคนที่ล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นคุณเองหรือว่าคนรอบตัวหรือใครก็แล้วแต่หรือว่า คุณอาจจะเคยเห็นเอ่อคนขาลงอ่ะเวลาทำอะไรปุ๊บมันก็เจ๊งทำไอ้นี่ก็พังทำไอ้นี่ก็จบนะฮะมันเป็นเพราะอะไร นะฮะเพราะว่า ทำไมมันเป็นแบบนั้นเพราะว่าไอ้นี่ครับมันคือหลักการของ Tornado Cycle นะครับก็คือพายุอ่ะ พายุเนี่ยทอร์นาโดมันก็จะปั่นขึ้นถูกไหมครับเวลามันออกกำลังมันก็จะปั่นลงนะครับเพราะฉะนั้นทอร์นาโดมันจะมีอยู่สองจังหวะก็คือจังหวะที่มันปั่นขึ้นแล้วมันก็ปั่นลงนะครับ ง่ายๆนะครับวันนี้เรามาดูกันนะครับนี่คือหลักการของ Tornado Cycle นะครับ ทำไมคนสำเร็จถึงแม่งสำเร็จอยู่นั่นน่ะเพราะอะไรนะครับเพราะว่าข้อแรกเลยนะครับทุกคนจะอยู่ตรงนี้อยู่ที่ความเชื่อ นะครับ ภายในเขาอะเป็นคนที่มีความเชื่อ เออเป็นคนที่มั่นใจอะมีความเชื่อนะครับเขาเชื่อเล็กๆว่าเวลาเขามีเป้าหมายอะไรเขามีความเชื่อเล็กๆว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นไปได้นะครับพอมันพอมันน่าจะเป็นไปได้แล้วอะไรเกิดความเชื่อปุ๊บลงมือทำพอลงมือทำผลมันก็ออกมาไงนะครับออกมาดีไม่ดีแค่ไหนไม่รู้แต่มันดีกว่าปัจจุบันเมื่อถ้าคุณมั่นใจทำนะครับพอทำปุ๊บผลไม่ออกมาปุ๊บเฮ้ยมั่นใจขึ้นแล้วเริ่มทำเรื่องใหญ่ๆขึ้นเชื่อมากขึ้นทำเรื่องใหญ่ๆขึ้นเชื่อมากขึ้นทำเรื่องใหญ่ๆขึ้นจนสุดท้ายมั่นใจทำเรื่องอะไรก็สำเร็จ นี่จึงเป็นคำถามที่ว่าทำไมคนที่สำเร็จไม่ถึงสำเร็จอยู่นั่นเพราะว่า นี่ไงครับเขาเชื่อแล้วก็เชื่อมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแต่ทำไมคนที่ไม่สำเร็จ มันทำอะไรถึงไม่สำเร็จเพราะอะไรนี่ไง มันไม่เชื่อแต่แรก นะครับ คุณ ลองดูตัวเองก็ได้นะครับว่าที่ผ่านมาชีวิตคุณเป็นยังไงนะครับคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าที่แบบว่าโหคุณเรียนรู้อะไรมาเยอะแยะเยอะแยะมากมายแล้วแต่พอถึงเวลาที่จะทำปุ๊บ แม่งไม่เชื่อว่ะ แม่งรู้สึกไม่มั่นใจว่ะจะทำได้ยังไงวะ เออแล้วคุณก็ปล่อย เออไม่ทำ พอไม่ทำแล้วเกิดอะไรขึ้น ไม่ก้าวหน้า นะครับผลมันก็ไม่มีนะครับก็เริ่มฝ่อแล้วเอ้ยกูไม่แม่ง ไม่ไม่เหมาะสมกับเป้าหมายหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอสักพักคุณก็ลืมเรื่องเป้าหมายไปสักพักคุณก็เหี่ยวเฉากับชีวิตแล้วก็ฮึดขึ้นมาใหม่ไปอบรมไปอ่านหนังสืออะไรมาปุ๊บคุณก็ฮึดขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยกูจะต้องตั้งเป้าหมายชีวิตพอตั้งเสร็จปุ๊บวางโครงทุกอย่างเสร็จปุ๊บ ไอ้ความเชื่อเดิมๆแม่งก็กลับมาคือแบบแม่งไม่เชื่อเลยว่ะแม่ง ไม่มั่นใจในตัวเองเลยว่ะแล้วก็ทำเนี่ย แล้วมันก็เฟลลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนตก คุณอยู่แบบไหนครับ ผมถามเลยคุณอยู่แบบไหนคุณอยู่แบบนี้หรือเปล่า คุณกำลังอยู่ในแบบโหมดที่แบบโหทำอะไรสำเร็จปุ๊บแล้วไปอยากจะทำอะไรใหญ่ๆขึ้นไปเลยไงหรือว่าคุณกำลังแบบเฮ้ยอันนี้แม่งก็ไม่ได้แม่งก็จะเจ๊งแล้วอันนี้แม่งก็ไม่ได้ทำสักทีนี่ก็อะไรเงี้ยเออที่ผมบอกบ่อยๆอะคุณทำธุรกิจข้ามชาติไงวางแผนชาตินี้ลงมือทำชาติหน้านะครับก็คือมันเฟลลงไปเรื่อยๆเออ นะครับแล้วผมจะบอกนะว่าไอ้แก่นของ tornado cycle เนี่ยคืออะไร ความมั่นใจ ไอ้ตัวที่ตัดสินชะตาคำชีวิตของคุณเนี่ยคือความมั่นใจ คนที่จะสำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จแม่งต่างกันอยู่นิดเดียวเลยคือจุดสตาร์ทเนี่ย เออรู้ว่าถ้าคุณสตาร์ทผิดปุ๊บแม่งไปอีกทางนึงทันทีเลยถ้าคุณมีความมั่นใจสักหน่อยนะในชีวิตเนี่ยคุณจะขึ้นขึ้นขึ้น นะฮะแต่ถ้าคุณ ตอนแรกเลยคุณไม่มั่นใจอ่ะคุณเป็นคนที่แบบว่าอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับคุณแม่งอะไรคือแบบเรียนรู้หมดแต่ว่าไม่มีความมั่นใจไม่มีกล้าที่จะทำอะไรสักทีคุณจะลงลงลงอย่างนี้ นะครับทำไมผมถึงรู้ในสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าทำไมมันมีคนแบบสองแบบแบบนี้ เพราะผมเคยเป็นคนที่ทั้งขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ลงลงลงนะครับ สมัยก่อนนะครับตอนที่ผมเคยเล่ากับพี่น้องหลายๆคนไปในหน้าเพจว่าผมเคยเกิดวิกฤตกับครอบครัวตอนนั้นบ้านถูกยึดนะครับแม่ก็ป่วยนะครับไม่มีเงินรักษานะครับแล้วก็ผมเองก็เรียนจบปุ๊บก็ตกงานเลยนะครับก็คือเรียนไม่เอาไหนอะพูดตรงๆคือไม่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 ตั้งใจเรียน นะครับสุดท้ายก็ไม่มีงานทำ ทุกอย่างมันเฟลหมดตอนนั้นผมก็เลยตั้งเป้าหมายขึ้นมาว่าผมจะต้องมีเงินหนึ่งล้านบาทให้ได้เพื่อที่จะพลิกวิกฤตครอบครัวและมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่พูดตรงๆนะเรื่องนี้ผมไม่เคยบอกใครเลยว่าอะไรรู้ป่ะจริงๆผมไม่มั่นใจเลยนะวันนั้นนะ ผมไม่มั่นใจเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า มันอยู่ในขาลงไง นะครับคุณคิดว่าวันนั้นผมจะมั่นใจอะไรป่ะ ถูกว่าถ้าเกิดผมบอกว่าเฮ้ยผมวิกฤตขนาดนั้นแล้วผมมั่นใจเนี่ยอันนั้นแม่งหนังไทยละอันนั้นแม่งโกหกละนะครับวันนั้นผมไม่มั่นใจอะไรเลยนะครับคุณคิดว่าผมจะมีความมั่นใจได้ไงงานไม่มีทำนะครับตกมานี่แล้วนะครับเรียนจบงานไม่มีทำแม่ป่วยไม่มีเงินรักษาอีกบ้านถูกยึดนะครับ ผมจะเหลือความมั่นใจอะไรนะครับตอนนั้นผมจิตตกนะครับความมั่นใจก็ไม่เหลือนะครับผมไม่อยากจะทำอะไรทั้งสิ้นเลยตอนนั้นผมอยู่ในทอร์นาโดขาลงแบบสุดๆแล้วนะครับแต่ จุดที่มันพลิกผมมาได้ในวันนั้นคืออะไรป่ะผมเขียน dream list ใช่ไหมว่าผมจะมีรายได้หนึ่งล้านบาทผมดันไปเจอไอ้กระดาษแผ่นนั้นไงแล้วผมก็เอามาดูเฮ้ย ถ้ากูมีรายได้หนึ่งล้านบาทแล้วกูเป็นอย่างเงี้ยคำถามคือวันนั้นจะเอาไหมนะครับคำถามคือจะเอาจะเอาแล้วมาแก้ยังไงนะครับ มันก็อย่างเงี้ยถูกป่ะ วันนั้นผมจะเอาแล้วจะแก้ยังไงตอนนี้มึงทอร์นาโดขาลงแล้วอ่ะมึงมีความเชื่ออะไรมาหนึ่งล้านบาทมึงก็ไม่เชื่อมึงก็ตกตกตกไปอยู่นั้นวันนั้นผมก็ประกาศเลยว่า ชีวิตแบบเนี้ยไม่เอาละผมไม่เอาละนะครับไอชีวิตสังกตายแบบเนี้ยไอขาดความมั่นใจแบบเนี้ยวันนั้นผมพูดกับตัวเองเลยว่า กูจะต้องขึ้นให้ได้นะครับผมจะต้องดีขึ้นผมจะต้องเป็นคนที่มั่นใจเพื่อที่จะได้ไป เอ่อเอาชนะเป้าหมายต่างๆนะครับเพราะผมรู้ดีว่าถ้าเกิดผมมั่นใจเนี่ย มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ มันอาจจะอยู่ตรงนี้เออมันอาจจะอยู่จุดเกือบล่างสุดนะครับถ้าผมมั่นใจสักนิดนึงเนี่ย เวลามันเจอเป้าหมายอะไรมาปุ๊บเฮ้ยกูมั่นใจกูเชื่อว่ามันเป็นไปได้นิดนึงนะครับมันก็ต้องหลอกตัวเองนิดนึงในตอนแรกบอกเลยนะครับ ผมเริ่มเชื่อว่ามันเป็นไปได้พอเชื่อปุ๊บหลักฐานมันก็ปรากฏปุ๊บผมก็เริ่มทำมาปุ๊บเฮ้ยเริ่มจาก ไปหางานอะไรวะที่มันทำได้เงินหนึ่งล้านบาทปุ๊บผมก็ไปเจอพอไปเจอปุ๊บเฮ้ยมันมีมันมีมันมีขึ้นเรื่อยๆแต่มันไม่ตรงจริตถูกป่ะมันก็ไม่ได้เจอทันทีป่ะวะนะครับมันก็เจอขึ้นเจอขึ้นเรื่อยๆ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 จนกระทั่ง ผมไปเจออาชีพที่ทำรายได้หนึ่งล้านบาทผมไปเจอแล้วก็ไปเจอคนที่มีหลักฐานทำได้แล้วก็เป็นหลักฐานที่มันก็ไม่ได้มีชีวิตดีกับผมในตอนเริ่มต้น ผมก็ ทำทำทำเริ่มจากทำได้ปุ๊บขายได้หนึ่งคันแล้วเว้ยมีรายได้หมื่นแล้วเว้ยมีรายได้สองหมื่นแล้วเว้ยห้าหมื่นแล้วเว้ยแสนหนึ่งแล้วเว้ยสุดท้ายก็ล้านหนึ่ง เออเนี่ย มันเริ่มมาจากแบบนี้ นะครับเนี่ย ผมถึงจะบอกเลยว่า ไอ้ไอ้เอ่อยังไงวะ ไอ้ทอร์นาโดเนี่ย หรือว่าไอ้ความมั่นใจเนี่ยมัน เป็นอะไรที่เป็นทักษะนะ มันฝึกกันได้อะเหมือนถ้าวันนี้คุณฝึกว่ายน้ำเป็นจนเป็นคุณฝึกขี่จักรยานจนเป็นไอ้ทักษะความมั่นใจมันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันมันใช้การฝึกฝนทั้งนั้นมันค่อยๆสะสมจากเล็กๆขึ้นไป นึกออกไหม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ไอ้เรื่องความมั่นใจไม่เกี่ยวกับพรสวรรค์ไม่เกี่ยวอะไรเลยนะคุณฝึกได้ล้วนๆนะครับถ้าวันนี้คุณตั้งใจจะฝึกคุณฝึกมันได้นะครับเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะไอ้คนที่แม่งอดอะไรตายอยากชีวิตไม่มีความมั่นใจแบบผมในวันนั้นนะ แต่แม่งดันมาแม่งดันมามีวันนี้ได้อะแม่งดันมามั่นใจแบบทุกวันนี้ได้แล้วก็แม่งมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบวันนี้ได้ เออ ถ้าคนอย่างนั้นทำได้อะ แล้วทำไมคุณจะทำไม่ได้ถ้าคุณไม่ได้ไม่ได้หนักกว่าผมนะเออทำไมคุณจะทำทำไม่ได้เนี่ยหลักฐานตัวเป็นๆก็ยืนอยู่แล้วนะครับโดยเริ่มจากอะไรรู้ป่ะแต่คุณจะทำอย่างนั้นได้อะคุณต้องเริ่มจาก วันนี้คุณต้องตัดสินใจไปก่อนเลยนะครับว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของทอร์นาโดอ่ะจะขึ้นน้อยๆหรือว่าจะอยู่ต่ำแล้วอ่ะคุณต้องตัดสินใจไปก่อนเลยว่าไอ้ชีวิตแบบนี้ไม่เอาแล้วชีวิตแบบไม่มั่นใจสังกตายแบบนี้ไม่เอาแล้ว ชีวิตแบบทอร์นาโดขาลงที่จะลงไปก่อนเนี่ยกูไม่เอาแล้วนะครับคุณจะต้องเป็นคนขาขึ้นให้ได้นะครับวันนั้นวันที่ผมตัดสินใจว่าผม จะไม่ลงอีกแล้วผมจะเป็นคนที่มั่นใจ วันนั้นมันก็ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจนมีวันนี้นะครับแล้ววันนั้นมันเป็นวันจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนชีวิตคน ที่เปลี่ยนชีวิตผม นะครับวันนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าเกิดคุณได้รู้แล้วนะครับตรงนี้มันเป็นเทคนิคที่คอมมอนมากแต่คุณเอาไปใช้ได้เลยทันทีนะครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้แค่คุณตัดสินใจไปเลยว่า คุณ จะเป็นคนที่มั่นใจคุณไม่เอาแล้วชีวิตที่ที่แบบว่าไม่มั่นใจอะไรแบบนั้นนะครับ เนี่ยฮะเทคนิคนี้คุณเอาไปฝึกได้ทันทีเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมากกว่านี้รู้ป่ะคุณไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าคุณอาจจะทำมาแล้วจนเทคนิคแม่งล้นแล้วอะนึกออกป่ะนะครับสิ่งที่ต้องแก้คืออันนี้แก้ที่ภายในก่อนเลยเริ่มเริ่มจากวันนี้ก่อนเลยให้มันเป็นวันแรกอะของวันที่จะดีขึ้นอะนะครับตัดสินใจไปก่อนเลยว่า กูจะเป็นคนที่มั่นใจในชีวิตกูจะเป็นคนที่ อยู่ในทอร์นาโดขาขึ้นแล้วก็ขึ้นมันต่อไปเรื่อยๆนะครับวันนี้อยากให้ลองเอาไปทำดูเลยนะครับแล้วมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนชีวิตคุณนะครับพรุ่งนี้ หกจุดสามศูนย์ น เดี๋ยวผมจะเอาทักษะที่ คุณสามารถเอาไปทำได้ทันทีนะครับแล้วเป็นทักษะที่เพิ่มความมั่นใจให้คุณนะครับมันเป็นทักษะง่ายๆแต่โคตรทรงพลังนะครับแล้วมันเคยเปลี่ยนชีวิตผมมาแล้วและ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอามาให้คุณนะครับแล้วผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้นะครับพรุ่งนี้พบกัน